สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะ แมพ bladball ครับ วันนี้ ผมมีโค้ดฟรีมาแจกนะ ย้ำว่าฟรียกเซิร์ฟนะครับทุกคน โอเคครับ โค้ดคืออะไรทุกคนไปดูกันเลยครับ พิมพ์ตามผมช้าๆนะครับทุกคนอ่ะ โค้ดก็คือ 1.5 BTHANKS นะทุกคน 1.5 BTHANKS นี่แหละทุกคน แล้วก็ กดรับได้เลยครับ พอกดรับปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ผมรับมาแล้วนะ มันก็จะได้ดาบมา เป็นดาบแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ ก็จะมีเอฟเฟกต์สีขาวๆครับ ก็เหมือนดาบหลอดไฟธรรมดา แต่ก็สวยอยู่นะ เป็นของฟรีครับ ใครยังไม่ได้ก็มากดรับกันได้เลยนะทุกคน โอเคครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นดาบใหม่กันดีกว่านะทุกคน ดาบสีขาวของเรา ดาบหลอดไฟนะ ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับที่แจกนะ ก็มีออร่าสีขาวตามตูดนะ อุ๊ย ตกใจหมดเลย อุ๊ย อุ๊ย ทำได้ไงวะ อุ๊ย ตัวแตก แตกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย <laughs> วิ่งอะไรอย่างนั้นนะ อ้าว อุ๊ย ตกใจหมดเลยอ่ะ อ่ะ ไอหมอนี่ ตึงอยู่นะ โอ้ย ริปเปอร์นะ ผมเจอมันแน่ ผมว่านะ ดูดิ บอลตามไม่ทันเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไวจัดยา อย่ามากวน อย่ามากวนตรู นี่ไง เจอดึงบอลเข้าให้ โอเคครับ รอบนี้ผมตีบอลคนแรกนะ อึ๊บมาอีกแล้ว เดี๋ยวเจอดาบหลอดไฟของเราฆ่านะ ใครจะมาฆ่าเราเราก็จะฆ่ามันนะ <laughs> ผมจะซื้อ skill อะไรต่อดีนะทุกคน คิดไม่ออกเลย อุ๊ย อ่ะ มาฮะ อุ๊ย โอ้โห เก่งจังเลยครับ คนนี้ สนุกนะ เจอคนเก่งๆนะ ดีกว่าเจอโปรครับ แต่มองไม่ออกจริงๆนะ ใครใช้สคริปต์ใช้อะไรอ่ะ ผม ยังไม่ค่อยเข้าใจฮะ อุ๊ย อ่ะ นี่ไง อย่ามาอยู่ใกล้เราดิเราตกใจเหมือนกันนะบางทีอ่ะ อุ๊ย อ่ะ อืม <laughs> ดาบหลอดไฟก็มีหัวใจนะ เฮ้ย อ่ะ อ่ะ มาฮะ มาฮะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เรามาใส่เดี่ยวกันดีกว่า เธอมี skill อะไรนะ อุ๊ย ขอขึ้นบ้างนะ ขอขึ้นบ้างนะ นี่ ห้องนี้มีกี่คนเนี่ย นะ ห้องนี้มีกี่คนวะ ก็เยอะอยู่นะ เอา กลายเป็นต้นไม้ เอา AFK เพื่อ ง่วงก็ไปนอนนะ ตอนนี้ก็ตี 3แล้วนะ <laughs> โอ้ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อ่ะ ง่วงก็ไปนอน อุ้ย อุ้ย มาครับ มันดึกแล้วนะคนน้อยนะทุกคน คือน้องๆเขาอาจจะไปเรียนพวกนี้นะก็รีบนอนนะ ก็ถูกเลยฮะรีบนอนนะทุกคนถ้าใครเรียนหนังสืออยู่นะรีบนอนนะ ใครเรียนก็ตั้งใจเรียนครับอย่านอนดึกนะ ปล่อยพวกพี่ๆเล่นเกมตอนกลางคืนไปเถอะ นะ ให้พวกพี่เล่นเกมตอนกลางคืนไปเถอะนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มาฮะ มาฮะ อุ้ย ขอรับได้ฮะ ต้องบวกกันละ เย้ เมื่อกี้ผมกดคีย์บอร์ดนะ ปกติผมจะกด เมาส์เอาฮะ ถ้าไม่ทันจริงๆก็กดคีย์บอร์ดเอาระยะใกล้ๆนะ ดาบสีขาว ก็ตึกเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวสงสัยโดนเอฟเฟกต์ดาบเราทำให้สะกดจิตไม่ตีไง <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ้าวตัวแตก อ้าว เฮ้ย เราก็เล่นดาบหลอดไฟนะที่เขาแจกฟรีนะ อ้าว ตัวแตกเฉยเฮ้ยแล้วใครเอ่ย อย่านะ ทางโน้นเหรอ <laughs> ทำไมแกถึงไม่ตี อุ้ย <laughs> ใครจะไปรับได้วะ นะถามจริง <laughs> เอาเรื่อง อ่ะ ทางนี้บ้าง อ่ะขึ้นไป เล่นนู้นไป เล่นตรงนู้นไป เล่นตรงนู้น <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นงานอยู่นะ เนี่ยนะอย่ามาใกล้ตรู ไอ้ริปเปอร์ ใครเอ่ย เอ้า <laughs> เอา <laughs> บอกว่าอย่ามาใกล้ไง โอ้ พูดไม่ฟัง อ่ะ เล่นกันไปก่อนเลยนะ ไม่รีบ โอ้ย
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มา เรามาเดี่ยวกันเถอะ โอ้ยก็เปิด skill เสร็จแล้วอ่ะทุกคน อ่ะ ย้อน โอ้ย เมื่อกี้เขารับได้นะ
ไอ้โหมไอ้เหี้ยโมแล้วไม่ใช่แล้ว